โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวตัวละครก็คือตัวละครเดลต้านั่นเองนะครับเดลต้านะครับเป็นตัวละครที่อยู่ในอัปเดต 5.5 นะครับทุกคนแล้วก็เป็นตัวละครที่ได้จากตู้นะครับเป็นตัวละครที่หาได้ตลอดนะครับทุกคนอยู่ในตู้นะนี่ตรงนี้เลยสามารถสุ่มหากันได้นะครับสำหรับที่สนใจตัวละครนี้นะครับสุ่มให้ได้4ตัวแล้วทำดาวเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวละครนี้ทำดาวได้นั่นเองนะครับผมลืมเก็บตรงนี้เลยรับหน่อยอู้ 4,000 กว่าเยี่ยมเลยนะฮะสำหรับตัวของเดลต้านะครับตัวละครนี้นะครับมันวางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับทุกคนนี่ stat ประมาณนี้นะครับสำหรับโมนาดนะครับนี่ก็คือ 12,000 4 วิแล้วก็ 28 นะครับ passive เดี๋ยวไปดูในเกมนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากนะครับสั้นๆเลยใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็สามารถสุ่มได้เหมือนกันแต่ว่ากว่าจะ EVO ได้ก็ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีนะครับก็สบายอยู่เหมือนกันนะตัวละครนี้นะครับมันจะไม่รับตัวของสถานะที่เป็นลดระยะการโจมตีนะก็คือ nature นั่นเองนะฮะทุกคนประมาณนี้ไม่มี cosmetic นะครับทุกคนไม่มี cosmetic นี่ฮะ นี่ประมาณนี้นะฮะทุกคนเรียบร้อยคราวนี้เดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนครับสำหรับตัวเดลต้านะครับน้องหมาเดลต้าของเรานั่นเองนะฮะโอเคครับทุกคนครับเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับน้องหมาเดลต้าของเรานะวงนะครับจะประมาณนี้ครับทุกคน การโจมตีของเขานะครับจะเป็นการข่วนไอ้ผมไปปิดเอฟเฟกต์มันซะ เอามาไปเลยหมา นี่ครับหมาน้อยของเรา โจมตีเป็นลายนะครับ ค่อนข้างไวนะครับ4วิจริงๆไม่มีคีนะผมใส่ Familiar มานะครับเป็น Familiar ของ Granny นะครับยายเทอร์โบนั่นเอง นี่ฮะไวมากครับ ประมาณนี้1ตัวนะครับใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 53,000 53,000นะครับต่อตัวนะเรียกได้ว่าถูกมากผมจะอัพไปนะครับถึงแอนิเมชันนี้นะ นี่ครับ โป้ง จะเป็น Full AOE และคำรามนะครับทุกคน อย่างนี้นะฮะ ฟูมโอ้โหผมจะทำการเอา wave มาเยอะดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มันจะ multi-hit ไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะ multi-hit เนี่ยดูตรงนี้นะมันจะเดินผ่านมาก็ตายหมดใช่ไหม ใช่ครับ multi-hit นะครับโอเคประมาณนี้นะฮะตัวละครนี้นะครับมันจะโจมตีตัว อ่อนสุดตลอดนะครับไม่สามารถปรับได้นะอันนี้เป็นเรื่องปกติไม่ได้ bug แต่อย่างใดนะครับต่อมาครับแอนิเมชันนี้ครับทุกคน แอนิเมชันนี้นะครับมันเรียกได้ว่า ผมอธิบายตัว passive ไปเลยดีกว่า passive ที่1นะครับเมื่อตัวละครนี้นะครับผมถูกวางไปนะครับตัวละครนี้นะครับจะโจมตีตัวละครที่อ่อนที่สุดนะครับผมไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับตัวละครแข็งแกร่งเดินไปข้างหน้าแต่ว่ามีตัวเลือดน้อยอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็จะโจมตีตัวหลังสุดนะครับก็คือมัน target แค่ตัวอ่อนสุดตลอดนะครับไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับเมื่อตัวละครนี้โจมตีตัวละครนะครับยิ่งระยะไกลเท่าไหร่นะครับจากตัวละครนี้ damage มันก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับสูงสุดก็คือ 60% คือมันจะไป combo กับ passive ที่2นะครับทุกคนคราวนี้ผมมาอัปเกรดเลยครับโป้งนะครับ unit ตัวนี้นะครับจะทำการ unlock นะครับ passive ที่2นะครับก็คือง่ายๆครับ on the hunt นะครับตัวละครนี้นะครับจะโจมตีศัตรูนะครับไม่ว่าศัตรูจะอยู่ที่ไหนระยะไหนตัวละครนี้จะไปโจมตีนะครับทุกคนแต่ว่าเงื่อนไขมันก็คือต้องเป็นเลือดน้อยด้วยนะครับทุกคนไม่ว่าระยะไหนก็ตามตัวละครนี้จะไป ข่วนนี่ อย่างนี้นะครับทุกคนโอเคมาอัพตันเลยดีกว่าครับ 6,800 ครับ 7,500 ครับแล้วก็สุดท้ายเลยคือ 12,400 ครับ โอ้ม damage จริงๆคือนี่ครับผม 90,000 นะครับทุกคนคือเรียกได้ว่าส่วนตัวผมมองว่าแรงนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันบวกไปอีก 60% นะครับยิ่งระยะไกลใช่ไหมก็ประมาณแสนกว่าๆนะครับส่วนตัวผมมองว่าก็โอเคอยู่นะครับเป็น damage ที่ได้อยู่นะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางนะครับเป็นที่ไหนสักที่หนึ่งใน map นี้ดีกว่า สักตรงนี้ได้ไหมนี่นะครับผมก็จะอัปเกรดนะครับผมถึงขั้นนี้นะนี่ขั้นนี้ถ้าผมอัปเกรดปุ๊บตัวละครจะพุ่งมาตีเลยนะครับ ไม่ว่าจะระยะไหนก็ตามนะครับจะพุ่งมาตีนี่ฮะแต่ว่ามันจะเห็นเป็นนิดๆหน่อยๆนะ นี่ ประมาณนี้นะฮะทุกคน เห็นว่ามันจะโจมตีตัวที่อ่อนที่สุดเสมอนะครับฉะนั้นถ้ามีตัวหลุดไปเนี่ยยังไงมันก็หลุดไปนะครับ เนี่ยตัวไหนเลือดน้อยปุ๊บมันไปข่วนเลยนี่อย่างนี้นะฮะทุกระยะครับทุกคนทุกระยะวางได้3ตัวนะฉะนั้นก็คือสามารถแบบวางสแปมกันไว้แล้วก็กดอัพไปถึงขั้นสุดท้ายนะครับตอนแรกก็คิดว่ามันจะ AFK ได้นะครับสรุปคือมันก็ไม่ได้ AFK ได้นะครับเพราะว่ายังไงก็ตามไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันก็จะหลุดมา ก็ต้องมีตัวละครกันบ้านอยู่ดีเอาเข้าจริงๆมันก็ถามว่าเก่งไหมส่วนตัวผมให้ไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ก็เป็นตัวที่เล่นได้ก็แล้วกันนะครับทุกคนมันตีได้ทุกระยะถ้ามันปรับเป็น first ได้เนี่ยมันจะโกงมากแต่ก็นั่นแหละครับเป็นตัวละครที่แค่ target ที่เลือดน้อยเท่านั้นนะครับทุกคนวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด sub กันด้วยนะครับทุกคนวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะถ้า Ascension เนี่ยมันก็ได้แค่ damage ครับระยะนี่คือไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เพราะว่าไอตัวระยะเนี่ยมันเป็น Circle AOE นะยังไงมันก็โจมตีเป็น Circle อยู่ดีครับมันไม่ได้เพิ่มอะไรนะฮะต่อให้มันเพิ่มระยะมาก็ระยะเท่าเดิมครับเก็บเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ